Samsung Galaxy Note ยี่สิบ ยังน่าเล่นอยู่ไหม เฮ้ยคุณโคตรน่าใช้เลย ผมเป็นคนหนึ่งที่เพิ่งได้รับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ มานะครับ ผมเอาโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าผมเนี่ยไป turn นะที่ร้านแล้วก็ซื้อรุ่นนี้มาใช้แทนนะครับ คือสำหรับผมเนี่ยผมว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ดีมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังหาโทรศัพท์มือถือเอามาใช้ในการทำงาน คุณเป็นสาย creator สายวาดภาพนะ คุณเป็นสายถ่ายภาพ ถ่าย YouTube ถ่ายคลิปวิดีโอ หรือแม้กระทั่งสายถ่ายภาพขายอ่ะเอ่อตาม Shutterstock นะครับ iStock พวกนี้ผมว่า Samsung Galaxy Note เนี่ยมันตอบโจทย์มากๆนะสำหรับการใช้งานตรงจุดนี้นะครับ กล้องเขาดี เขามีปากกามาให้ เขามีจอที่ชัด ซี พี ยู เขาก็แรง หน่วยความจำเขาก็เยอะ ณ ปัจจุบันนะครับผ่านมา สอง ปีนิดๆ ราคาเนี่ยลดลงไป สองหมื่น ต้นๆ ผมได้เครื่องนี้มาในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ยังไม่รวมที่ผมเอาโทรศัพท์เครื่องเก่าไป turn ด้วยนะ สเปคคร่าวๆนะครับสำหรับตัว Note ยี่สิบ เนี่ยมีรุ่นที่รองรับ สี่จี และ ห้าจี อืมอัปเดต Android เวอร์ชันสิบสาม ได้ยังสามารถที่จะอัปเดตได้เรื่อยๆนะครับ ตัว ซี พี ยู เนี่ยเป็น Exynos เก้าเก้าศูนย์ ความจุนะครับภายในเนี่ยสองร้อยห้าสิบหกกิก สามารถที่จะใส่ซิมได้สองซิม หรืออาจจะใส่หนึ่งซิมหนึ่งเมมก็ได้เหมือนกันนะครับ ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะ รองรับความละเอียดแค่ Full เอช ดี Plus นะครับ frame rate แค่ หกสิบ frame rate แต่จอเขาสวยนะ เพราะว่ามันเป็นจอแบบ Super AMOLED มี Always On Display ให้ใช้งานด้วยนะครับ แบตเตอรี่ที่มีมาให้ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ โดยส่วนตัวสำหรับผม ผมรู้สึกว่ามันไม่อึดเท่าไหร่ เราสามารถที่จะใช้งานต่อเนื่องเนี่ยได้เต็มที่ก็ประมาณสัก แปดโมงนะถึง สี่โมงเย็นประมาณนี้ อันนี้คือสำหรับเครื่องของผมนะ อันนี้คือแบบสุดๆของมันละที่มันสามารถใช้งานได้ ก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดอยู่บ้าง แต่ถ้าคุณไม่ได้แบบหยิบจับโทรศัพท์มือถือบ่อย มันก็สามารถอยู่ได้จบวันนั่นแหละ อีกหนึ่งอย่างเลยที่เป็นข้อดีที่ผมชอบมากคือตัว Note ยี่สิบ เนี่ยมันไม่ใช่จอโค้ง ตัว Note ยี่สิบ ธรรมดามันเป็นจอแบบแบนราบนะครับ หาติดฟิล์มอะไรง่าย แล้วก็มันมือไม่ลั่นสำหรับผมนะ คือผมใช้แล้วผมรู้สึกชอบมากกว่า ที่จะต้องไปใช้แบบจอโค้งนะครับ โค้งการจับถือดี ถึงตัวเครื่องนะครับ อาจจะไม่ได้ดูหรูมากนะครับเอ่ออาจจะไม่ใช่ตัวกระจกรอบรอบเครื่อง แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าซื้อมาใช้งานยังไงก็ต้องใส่เคสอยู่แล้วเนาะ ผมก็เลยคิดว่ามันก็ไม่ไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญเท่าไหร่สำหรับการเลือกซื้อมาใช้นะครับ ถ้าให้ผมสรุปเนี่ย คือถ้าคุณซื้อมาคุณไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับสเปคที่เขาให้มาในตอนนี้ ทีนี้ผมมีข้อแนะนำครับ ถ้าเกิดว่าคุณชื่นชอบมือถือรุ่นนี้แล้ว คุณอยากจะซื้อรุ่นนี้มาใช้เนี่ย คุณจะต้องพิจารณาอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะให้ให้แบบให้ความสำคัญแบบที่หนึ่งเลย คือเรื่องของจอครับ จอของ Samsung ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อโทรศัพท์มือถือ Samsung มาใช้ โดยเฉพาะ Galaxy Note นะ จอของคุณจะต้องดีที่สุด หมายความว่าจะต้องไม่ใช่แบบที่แบบจอ burn burn ลางๆ เห็นภาพซ้อนบ้างอะไรบ้าง อันนี้ไม่แนะนำให้ซื้อ มีจุด dead pixel มีจุดดำตรงเครื่อง มีเส้น อ่า ไม่แนะนำให้ซื้อ สำหรับเรื่องของจอเนี่ย ผมให้ความสำคัญกับมันมากๆนะครับ ถ้าจอสีเพี้ยนจอเบลออะไรเนี่ย ก็คือคุณปัดทิ้งไปได้เลย อย่าไปซื้อมาใช้เด็ดขาดนะ สองอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ S Pen แนะนำนะครับว่า S Pen เนี่ย คุณจะต้องมาลองลาก มาลองขีด มาลองเขียนบนหน้าจอของ Samsung ดู ถ้าหากว่าสามารถที่จะขีดเขียนได้เส้นไม่มีสะดุดลื่นไหล อ่า อันนี้ถือว่าผ่านนะครับ แต่ผมเคยใช้ไง บางรุ่นจอมันยังดีนะ แสดงผลได้ดี แต่พอใช้ S Pen รู้สึกว่าจะเขียนแล้วจะมีหน่วงหน่วงมีติดมีขัด ทำให้ไม่สามารถที่จะใช้ได้ทั้งหน้าจอ อันนี้ก็ไม่เอานะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อ อีกหนึ่งอย่างคือเรื่องของปากกา ในส่วนของ Air Action เนี่ย ลองเล่นลองปัด ลองโบกสะบัดพัดมาไวๆ เหมือนกับไม้กายสิทธิ์แฮร์รี่พอตเตอร์ดูนะครับ การที่จะทำแบบนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการดูเรื่องของความสมบูรณ์ของตัวปากกานะว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่า นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งสำหรับใครที่ซื้อ Galaxy Note มาใช้นะครับ เพราะหน้าปากกามันใช้ไม่ดี คุณจะซื้อ Galaxy Note ทำไมจริงไหมส่วนสภาพรอบเครื่องอันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่คุณนะครับว่าคุณจะชอบอะไรแบบไหน บางเครื่องอาจจะมีรอยเยอะบ้าง มีรอยขีดข่วนน่วนนี่นั่น ก็แล้วแต่จะพิจารณา แต่โดยส่วนตัวของผมผมให้ความสำคัญกับหน้าจอมากกว่า เพราะว่าตัวเครื่องเราใส่เคสได้นึกออกปะ นี่ก็เป็นเรื่องหลักๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะหา Samsung Galaxy Note มาใช้ นะผมให้ข้อสังเกตไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมให้จุดพิจารณาไว้แค่นี้แล้วกัน ลองไปหากันดูนะ ถ้าเกิดว่าใครจะหามาใช้งานสำหรับผมผมไปซื้อที่มาบุญครองครับ แล้วทุกคนอาจจะไปหาตามร้านที่อยู่ใกล้บ้านของคุณก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองไปดูเอาและนี่คือทั้งหมดนะครับของ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ ที่ผมซื้อมาและผมอยากจะแชร์ให้กับทุกๆคน ถ้าหากว่าใครกำลังสงสัยในเรื่องของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ ว่าการใช้งานจริงๆเป็นอย่างไรบ้าง มีฟังก์ชันอันโน้นอันนั้นนี้อยู่บ้างไหม หรือว่าจะไปซื้ออาหารอะไรที่ไหนหรือมีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับตัว Note ยี่สิบ คอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับ ทางด้านใต้คลิปเลยนะผมจะได้มาทำคลิปตอบให้กับทุกคนนะ ก็ทั้งนี้และทั้งนั้นครับ ให้ข้อมูลที่ผมมี เป็นตัวประกอบการตัดสินใจในการเลือกโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ของคุณ หรือเครื่องสำรองของคุณนะครับ อ่ะถ้าเกิดว่าคุณชื่นชอบคลิปนี้ คลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณครับ กดไลค์กับคลิปนี้ด้วย กด subscribe ติดตามช่องของเราด้วยครับ อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ให้คนที่สนใจ ส่งต่อข้อมูลนี้ให้คนที่คุณรักครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อยากให้เราทำการทดสอบอะไรกับ Note ยี่สิบ บอกกันได้ครับ เดี๋ยวผมจัดให้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ